จากข่าวนี้นะครับที่อยู่ๆมีเพื่อนบ้านที่ทำหอพักเนี่ยมาย้ายหลักเขตโฉนดของเรานะครับซึ่งจะบอกว่าทำแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายนะครับอาจมีโทษจำคุกถึง3ปีทีเดียวนะครับโดยเป็นการทำผิดกฎหมายทั้งประมวลกฎหมายที่ดินนะครับมาตรา 67 เขียนไว้ว่าเมื่อพนักงานเจ้าหน้าที่ได้จัดทำหลักหมายเขตที่ดินหรือได้สร้างหมุดหลักฐานเพื่อการแผนที่ลงไว้ในที่ใดห้ามมิให้ผู้หนึ่งผู้ใดนอกจากพนักงานเจ้าหน้าที่ทำลายดัดแปลงเคลื่อนย้ายถอดถอนหลักหมายเขตหรือหมุดหลักฐานเพื่อการทำแผนที่นั้นไปจากที่เดิมครับเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานที่ดินครับซึ่งฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน3เดือนครับหรือทั้งจำทั้งปรับส่วนนอกจากนั้นนะครับถ้าเป็นการตั้งใจย้ายแนวเขตย้ายหลักโฉนดซึ่งรวมถึงการย้ายเสาย้ายรั้วด้วยเนี่ยนะครับเพื่อให้ที่ดินของตนเนี่ยมีเนื้อที่เพิ่มขึ้นก็จะเป็นการเพื่อถือเอาอสังหาริมทรัพย์ของผู้อื่นเป็นของตนหรือบุคคลที่3เนี่ยก็จะเป็นการทำความผิดทางอาญาฐานบุกรุกโดยการยักยอกหรือทำลายเครื่องหมายแนวเขตตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งอันนี้โทษหนักทีเดียวนะครับต้องมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับใครอยากเช็คราคาที่ดินซื้อขายที่ดินฝากTaladTeedin .com ไปด้วยนะครับ